นโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยนะครับสำคัญมากแต่ว่าประเทศไทยทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความสำคัญและสนอกสนใจนโยบายระหว่างประเทศนี่น้อยมาก นะฮะผมเนี่ยได้ลองไปได้ไปอ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสามของไทยนะฮะดรคุณลิซ่าครับ
ค่ะ
ผมประเมินว่านโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่มัน
ครับ
เขียนอยู่ในแผนเนี่ยน้อยเกินไป ซึ่งจริงๆเนี่ยโอ้โหมันน้อยไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยมันกระทบต่อชีวิตคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเราเป็นประเทศเปิด
อือหือ
นะฮะถ้าประเมินว่าในแผนนี่นะครับ เขียนไว้เท่าไหร่ผมประเมินเร็วๆก็นักจะ คิดเป็นสักประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับอีกแปดสิบอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องอื่น นะฮะซึ่งนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศน้อยมาก แล้วบางเรื่องก็บรรจุไว้เนี่ยบางเรื่องไม่น่าจะคือไม่ละเอียดอ่ะนะเช่นเรื่องจีนอย่างเงี้ยเรื่องจีนนี่ต้อง โอ้โหนโยบายจีนนี่หลากหลายมากนะครับแต่เราไปพูดถึงเรื่องจีนน้อยเกินไปนะแล้วเราไปพูดเรื่องอินเดียซึ่งจริงๆอินเดียเนี่ย อ่าโอเคเขาโตแน่ๆในอนาคตนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตลาดที่จะมาทดแทนตลาดจีนได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญไม่ได้พูดถึงสหรัฐเลย ไม่ได้
อืม
อืม
พูดถึง ยุโรปเลย ยุโรปกำลังแตกแถว ในปัจจุบันเราสะท้อนให้เห็นว่าแต่คำว่าแตกแถวอะไรยุโรปแตกแถวอะไรยุโรปแตกแถวไปจากสหรัฐไปจากพันธมิตรทำไมเขาถึงแตกแถว ก็เพราะว่าเขาก็ต้องมองเศรษฐกิจเขาเป็นหลัก
ครับ
แตกแถวยังไงก็คือว่า ก็ไปคบค้ากับจีนด้วย ก็ไม่ได้ยึดติดกับสหรัฐทั้งหมด นะฮะการที่บริษัท Cosco Shipping นะฮะของประเทศจีนนะฮะเข้าไปถือหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในท่าเรือฮัมบูร์กนะของประเทศเยอรมันนะสะท้อนให้เห็นว่า Chancellor โอลาฟโชนะนะเขามองถึงเศรษฐกิจเป็นหลัก เศรษฐกิจตัวเองเป็นหลักซึ่งน่าจะเป็นลัทธิเอาอย่างที่ทำให้เศรษฐกิจทำให้ประเทศอื่นๆในในยุโรปเนี่ยนะครับน่าจะเอาอย่างนะเพราะอะไรครับแม้แม้จะเป็นแรงเสียดทานที่สำคัญว่าทั้งพรรครัฐบาลของเยอรมันเองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยในการเข้าไป คบค้าทางเศรษฐกิจกับประเทศจีนในยุคในบรัสเซลส์ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนี่นี่มันสะท้อนให้เห็นว่า ทุกประเทศขณะนี้เนี่ยนะครับมีความชาญฉลาดและรู้เท่าทันปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอิงแอบอยู่กับประเทศใดประเทศหนึ่งนะมองถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ
อืม
ในแผนพัฒนา เศรษฐกิจของไทยที่กำลังใช้อยู่ในปัจจุบัน หลักๆนะครับมันเยอะมากแต่ขอดึงหลักๆมามาคุยกับท่านผู้ฟังมาคุยกับดรเจตคุณลิซ่าว่า
ครับ
เช่นมีการตั้งว่าเราเป็นศูนย์กลางของรถยนต์ อี วี ไม่ได้คัดค้านครับเห็นด้วยครับ นะแต่บางเรื่องบางราวที่เราควรจะผลักดันไปด้วยพร้อมๆกับรถยนต์ อี วี เนี่ยนะครับอุตสาหเป็นศูนย์กลางของรถยนต์ไฟฟ้าของโลกไม่ได้คัดค้านครับเห็นด้วยยกนิ้วให้เลย แต่ว่าบางอุตสาหกรรมก็ต้องบรรจุไปด้วยว่าอุตสาหกรรมที่เรามีศักยภาพและมีฐานเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืม เช่นอุตสาหกรรม ถุงมือยางธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าในโอกาสที่เราประชุมเอเปกแล้วก็ทุกภาคส่วนผลักดันว่าโอ้นี่ไทยมีเป็นศูนย์กลางถุงมือยางธรรมชาติของโลกเลยนะ เพราะเราตอบโจทย์เรื่อง บี ซี จี ชัดเจนนะครับไม่ได้คัดค้านเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่บอกว่าการจะเป็นศูนย์กลางรถยนต์ไฟฟ้าของโลกของไทยนั้นไม่ได้ง่ายนะฮะ สามประเทศในอาเซียนที่จะเป็นศูนย์กลางได้นะฮะต้องแข่งกันหน่อยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนาม สองอินโดนีเซียสามประเทศไทยนะความพร้อมในหลายๆองค์ประกอบน่าจะไปอยู่ที่อินโดนีเซียมากกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือว่า นโยบายเศรษฐกิจทั้งระดับโลกและภูมิภาคนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคเนี่ยเราไม่ได้ถูกพูดถึงในแผนของชาติเสียเท่าไหร่ อ่าและนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเช่น เรื่องของ เอ็กซ์ เมก นะฮะกรอบความร่วมมือไทยกับประเทศเพื่อนบ้านสี่ประเทศนะฮะกรอบความร่วมมือทางใต้กับมาเลเซียท่านทั้งสองรายงานเรื่องนายกรัฐมนตรี มาเลเซียไปแล้วนะฮะก็ไม่ได้มีการพูดถึง
ค่ะ
อันนี้ครับท่านทั้งสองและท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าเรื่องเหล่านี้มันถูกมันไม่ได้ถูกย่อยลงมาสู่คนส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะเช่นใครฮะเกษตรกร
ครับ
เอส เอ็ม อี และผมคิดว่าความสำคัญของเรื่องนี้ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมเสนอบนเวทีก็คืออยากให้พรรคการเมืองซึ่งเราจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะฮะ นำนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยมาขายสู่ประชาชนได้ตัดสินใจ ในต่างประเทศในยุโรป ในอเมริกาเวลาเขาเลือกตั้งผู้นำนะเลือกตั้งประธานาธิบดีเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจกลายเป็นประเด็นทำให้ผู้ voter เนี่ยนะครับตัดสินใจเลือก แต่ก็ อย่างนั้นแหละครับก็คือว่าบ้านเราอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่น
อือฮึ
นะด้วยข้อมูลข่าวสารที่ส่งตรงไปยังเกษตรกรก็ดี เอส เอ็ม อี ก็ดีเนี่ยนะครับมันไม่สมบูรณ์ เพราะนั้นการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ของประเทศเลยไม่ตัดสินใจด้วยสิ่งที่สำคัญ จากนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับ สิ่งที่เวลาพรรคการเมืองหาเสียงนะอันนี้ซึ่งผมพูดบนเวทีหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
การเมืองหาเสียงเนี่ยก็จะพูดถึงผมถ้าผมจำได้สักประมาณสักสี่เรื่องนะ <laughs> หนึ่งเรื่องของการขึ้นค่าจ้าง
อือฮึ
นะ
อืม
สองการแทรกแซงตลาดนะสามก็จะบอกว่าเออเนี่ยจะพัฒนาภาคนี้เป็นศูนย์เป็นฮับโน่นฮับนี่นะที่เหลือก็น่าจะเป็นการเอ่อเอ่อกระแนะกระแหนด่าทอซึ่งกันและกันนะไม่เคยมีนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศอยู่ในพรรคการเมืองนะ
ครับ อืม ซึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าครับดรเจต
ครับ อ่ะเชิญเชิญเลยครับอาจารย์อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรครับเชิญอาจารย์
อาจจะเป็นเพราะว่าการนำเสนอข่าวสารการนำเสนอเรื่องนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศบางทีมันก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ด้วยอะไรทำไมขายไม่ได้ก็คือ
อืม
voter ก็คือผู้เลือกเนี่ยนะฮะไม่มี
อือฮึ
ฮะ
ข้อมูลข่าวสารในการตัดสินใจเออเช่นมีหลายประเด็นนะที่เราไม่นโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศมันเลยไม่สามารถตกผลึกว่าแล้วประเทศไทยจะเอาเอาอย่างไรในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะนะเอาเบรก
ครับ
อ่ะเบรกก่อน
ก่อนครับผม
ใช่ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเบรกเลยค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะกับการปรับทิศทางนโยบายเศรษฐกิจต่างประเทศนะคะเราคุยเราคุยกันว่าต่างประเทศเวลาเขามีการเลือกตั้งกันจะนำเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมาแต่ในไทยไม่ค่อยเป็นแบบนี้อ่ะเชิญต่อเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับใช่ครับคุณลิซ่าครับดรครับโอเคเอาตรงนี้ก่อนเพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะประเทศไทยต้องปรับรู้เท่าทันนะเพื่อไม่ให้กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่นะฮะสิ่งที่เราเจอกันทุกวันนี้นะฮะสิ่งที่ในอนาคตจะต้องเจอกันขึ้นผมคิดว่ามีสองเรื่องใหญ่ๆนะฮะที่ผมพูดเมื่อวาน
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเรื่องของ นโยบายเศรษฐกิจจีนและสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน ไม่รู้จะจบอย่างไรและรูปแบบไหนผมคิดว่าจบยากนะฮะ
อืม
เอาเอาอันที่สองก่อนอันที่สองเนี่ยที่เราได้รับผลกระทบชัดเจนขณะนี้เนี่ยนะฮะสงครามรัสเซียยูเครนเรื่องอะไรฮะเรื่องปุ๋ยเอ่ย
อือหือ
เรื่องน้ำมันเอ่ยเรื่องธัญพืชเอ่ยนะฮะเอาข้ามไปแล้วกันอันนี้เราผมพูดในรายการมาพอสมควรแล้ว
น้ำมัน
เรื่องกลับไปเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าให้ประเทศไทยจับตาดีๆทั้งสองท่านท่านผู้ฟังที่เคารพครับจับตาดีๆและรู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างนโยบายเศรษฐกิจของประเทศจีนและสหรัฐแม้ว่าการประชุม จี ยี่สิบ ที่บาหลีทั้งสองผู้นำหยอดคำหวานซึ่งกันและกันก็ตามแต่จริงๆไม่ใช่ นะรับข้างหลังเบื้องหลังของการถ่ายทำเนี่ย ใส่กันทุกมิตินะฮะ clash กันชนกันต่อต้านกัน against กันในทุกมิตินะครับ สิทธิมนุษยชน สงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีนะฮะไต้หวัน นะฮะเซมิคอนดักเตอร์นะทุกมิตินะฮะถ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดก็คือที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดถึงว่า อินโดแปซิฟิกไม่ได้สวนดอกไม้ของใครนะ อันนี้ผมคิดว่ามันสะท้อนไปถึงสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะนั่นคือผมกำลังบอกว่าล่าสุดก็คือนโยบายอินโดแปซิฟิกนะ ที่ท่านไบเดนมาประชุมที่กัมพูชานะครับ คามาลาแฮร์ริสก็ไปที่หลังจากประชุมเอเปกแล้วก็ไปที่ฟิลิปปินส์ก็ไปพูดเรื่องเรื่อง South China Dispute นะ ความขัดแย้งเรื่องในทะเลจีนใต้ เพราะนั้นเรื่องของอินโดแปซิฟิกซึ่งประเทศไทยอาเซียนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นประเทศไทยจะวางตัวประเทศไทยและอาเซียนจะวางตัวอย่างไรนะเราท่องว่าต้องเป็นกลาง อาเซียน Neutrality ประเทศไทยก็ท่องว่าเป็นกลางนะครับความเป็นกลางของเราต้องมาบอกว่าเราเป็นกลางจริงหรือเปล่า ในในหลายเคสตัวผมเองผมมองว่าเราบนเป็นกลางบนพื้นฐานของ บางเรื่องกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยมองว่าเป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและอื่นๆนะฮะกับประเทศเพื่อนบ้านแต่เราก็บอกว่าเราจะวางตัวเป็นกลางเพราะฉะนั้นวันนี้ในอนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น การ วางตัวตำแหน่งยุทธศาสตร์ของประเทศไทยด้านเศรษฐกิจที่จะมากระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศไทยยังไงอันที่หนึ่ง ในนโยบายของประเทศจีนเราเห็นว่าประเทศจีนเน้นเศรษฐกิจ นะผ่านทางนโยบายหลักของเขาก็คือ บี อาร์ ไอ ที่เราทราบกันอยู่รายการเราก็พูดกันเยอะนะครับ บี อาร์ ไอ ข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่ก็เน้นเศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะสหรัฐนะครับที่มา เข้ามาในสู่อาเซียนอินโดแปซิฟิกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการปกครองประชาธิปไตย แต่อินโดแปซิฟิกของสหรัฐที่เข้ามาใหม่นี้นะครับภายใต้ยุคของท่านไบเดน ไอ พี อี เอฟ Indo-Pacific Economic Framework ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของการเป็นประชาธิปไตย แต่กลับมาเล่นเรื่องเศรษฐกิจ เราจะเห็นชัดเจนว่านี่เห็นชัดเจนว่าเพราะนั้นสหรัฐ ให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ประเทศไทยจะวางตำแหน่งเรื่องเศรษฐกิจอย่างไรโดยที่ไม่ตกขบวนและอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญนะครับ เซมิคอนดักเตอร์ เซมิคอนดักเตอร์ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่สองประเทศนี้ clash กันมากเลย นะครับ clash กันมากเลยสหรัฐต้องสหรัฐอเมริกาแล้วเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวข้องกับไทยยังไง ก็เพราะว่าประเทศไทยพึ่งพิงการใช้ตัวชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์จากหลากหลายอุตสาหกรรมมาก ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเซมิคอนดักเตอร์เราแยกเป็นสองส่วนส่วนที่เราสามารถผลิตได้ในประเทศและส่วนที่เราต้องนำเข้า มีหลายส่วนครับที่เราต้องนำเข้าเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์นะฮะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเลขชัดเจนเนี่ยอยู่ ที่ผมนะแต่ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมยกตัวอย่างเช่นการวางตำแหน่งของประเทศไทย บทบาทของประเทศไทยนะกรณีของเซมิคอนดักเตอร์ บริษัทใหญ่ของสหรัฐอเมริกาไมครอนนะไปตั้งฐานการผลิตในสิงคโปร์ อ่า อันนี้เป็นความที่แหมน่าเสียดายนะ ถ้าเราสามารถทำได้แหมน่าจะมาตั้งที่ประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นบทบาทของประเทศเราถ้าเราวางตำแหน่งเศรษฐกิจระหว่างประเทศไว้ไม่ดีนะฮะเราจะสูญเสียโอกาสอีกมากมาย ในช่วงที่ผ่านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีของการเป็นอาเซียน อาเซียนนี่ถูกตั้งด้วยปณิธานกรุงเทพนะจากประเทศไทยนะ ช่วงหลังๆบทบาทของไทยอ่อนลงไปเรื่อยๆในเวทีอาเซียนและระดับโลกนะ มายุคหนึ่งก็จะเป็นโดดเด่นก็มาก็จะเป็นดรมหาเธนะดรมหาเธนี่ไม่ได้รับเรื่องเลยนะพรรคของท่านเนี่ยท่านสอบตกด้วยนะ
แพ้ราบคาบเลยฮะ
ไปรับกันลูกชายก็สอบตกด้วยนะ
ฮะ
ช่วงช่วงหลังๆก็มาก็เป็นผู้นำของสิงคโปร์นะผู้นำปัจจุบันอาเซียนที่โดดเด่นที่สุดนะอันนี้กำลังสะท้อนมาถึงว่าเราต้องดำเนินการให้ดีในเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะ
ค่ะ
ผู้นำอาเซียนขณะนี้ที่โดดเด่นที่สุดทั้งสองท่านคงทราบท่านผู้ฟังคงทราบ
โจโควีครับ
ถูกต้อง แล้วท่านโจโควีไม่ใช่โดดเด่นเฉพาะในอาเซียน
เด่นมาก
นะการแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการขับเคลื่อนอาเซียนแหลมคมชัดเจน
อือฮึ
ไม่ไม่เฉพาะอาเซียนเท่านั้น
ค่ะ
ท่านยังไประดับโลก ท่านไปพูดถึงเรื่องของปัญหารัสเซียยูเครนอ่า
อือฮึ
ผู้นำเขาประเทศเขายกระดับของการเข้าไปสู่อินเตอร์ละ อ่าจริงๆประเทศไทยปีตรงนี้มาก่อนช่วงหลังๆบทบาทประเทศไทยในเวทีอาเซียนและระดับโลกเนี่ย อ่อนลงไปเยอะนะครับ บางท่านบอกว่าหายไปจากจอเรดาร์ก็มีนะฮะเพราะนั้นในอนาคตสิ่งที่เราต้องเจอก็คือ clash ระหว่างจีนกับสหรัฐต้องติดตามให้ดีและประเทศไทยต้องทำอย่างไรถ้าประเทศไทยปรับทิศปรับทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศไม่สอดคล้องหรือไม่เท่าทันหรือช้าอยู่เราจะเสียโอกาสมหาศาลขอขีดเส้นใต้และย้ำคำว่ามหาศาล
ครับ
ภาพให้ชัดได้ไหมเช่นกรณีรถไฟลาวจีน นะกรณีรถไฟลาวจีนสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยสิ่งที่รถไฟลาวจีนมาแล้วเนี่ยนี่คือโอกาสของประเทศไทยที่สูญเสียไปอย่างมหาศาล นะเพราะนั้นในอนาคตเรารู้ว่าถ้าเรารู้ว่าจีนจะทำอันนี้สหรัฐจะทำอันนี้เนี่ยไทยได้เตรียมยุทธศาสตร์ปรับทิศปรับทางนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศให้ล้อและสอดคล้องหรือป้องกันนะครับช่วยเหลือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นผมคิดว่าเราก็จะไม่ตกกระบวน
อือฮึ
ความเสียหายทางเศรษฐกิจหรือโอกาสเสียทางเศรษฐกิจเราก็จะน้อย มากที่สุดผลกระทบก็จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดครับผม
ครับ
ผมจะไปต่อแต่ด้วยความเกรงใจว่า มันจะยาวเพราะว่าเหลืออีกประมาณสักสองนาที
ค่ะ
อืม ครับ อาจารย์ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจนอกประเทศนะกับเศรษฐกิจในประเทศมันก็เป็นประเด็น เพราะอย่างเช่นการเลือกตั้งที่สหรัฐเนี่ยก็เป็นแบบนี้ คือเอาเข้าจริงแล้วคนสหรัฐก็ไม่ได้สนใจเรื่องภาพลักษณ์ตัวเองนอกประเทศ เขาก็ดูเรื่องปากท้องดูอะไรในประเทศก่อน
อือฮึ
มันก็จะปัญหาเดียวกันนะครับอาจารย์ คือว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือคนไทยก็มาดูเรื่องอ่าค่าครองชีพ เรื่องของราคาสินค้าเกษตร เรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศ มันก็จะวนอยู่ลูปเดิมไหมอาจารย์ เราทำไงดีที่เราจะ เอ่อก้าวข้ามพวกนี้แล้วก็มองออกไปอย่างที่อาจารย์เห็นนะฮะ
เป็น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 คำถามที่ดีนะฮะผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยจะต้อง นำข้อมูลข่าวสารเรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศไปสู่เกษตรกรให้ได้ นะครับไปสู่คนที่ได้รับผลกระทบให้ได้ไปสู่คนที่เออจะได้เราจะได้รับผลดีอย่างไรไปสู่ เอส เอ็ม อี ให้ได้ที่เขาต้องแข่งขัน นะซึ่งวันนี้เราเห็นว่าเวลาเราพูดถึง เรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศเราพูด เอเปก เราพูด จี ยี่สิบ เราพูด ซี พี ที พี พี เราพูดถึง เอ็กซ์ เมก กรอบความร่วมมือต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเวทีของผมดร.เจตคุณลิซ่านะฮะ หน่วยงานราชการนะฮะหน่วยงานของรัฐพูดเท่านั้น คำถามที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราย่อยพวกนี้ ไปสู่ประชาชนทั่วไปได้นะฮะไปสู่เพื่อนๆเราขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีนะฮะเกษตรกรก็ดีเขาจะมีส่วนร่วมว่านี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับผลกระทบ
อือฮึ
แต่เรายังทำไม่ได้ในสุดแบบนั้นแต่ทำไมอเมริกาสามารถทำได้ อ่าเยอรมในยุโรปทำได้นะทำไมพรรคกรีนปาร์ตี้ของในในเยอรมันจึงได้กลับได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็คนเยอรมันเขาคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นเราต้องย่อยลงไปให้ได้
อืม
นะจึงจะทำให้และ ประชาชนตัดสินใจบนพื้นฐานของพรรคการเมืองที่จะเสนอตัวว่าเออเรื่อง climate change จะทำยังไงซึ่งรุนแรงมาก เรื่องอินโดแปซิฟิกจะทำยังไงเรื่องรถไฟลาวจีนจะทำยังไงดีนะซึ่งเราเราแยกไม่ออกเลยระหว่างเศรษฐกิจในประเทศกับต่างประเทศนโยบายต่างประเทศมันกระทบเราหมดเลยนะฮะแล้วเศรษฐกิจภายในประเทศถูกโยงไปกับต่างประเทศด้วยครับผม
อืม ครับ ครับอ่ะมันเกี่ยวพันกันหมดเนาะก็หวัง
ค่ะ
ครับผม
ว่ากลุ่ม Morning ASEAN ของเราที่อาจารย์อัดมาคุยด้วยทุกวันศุกร์แบบนี้แหละจะทำให้อ่าคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับมีความเข้าใจและมีมุมมองของความเป็นพลโลกเนาะ global citizenship มากขึ้นนะครับอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับผมได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังปากกายครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ